โอ้มีลานกางเต็นท์ ว้าว กางเต็นท์ได้
รถขึ้นมาไม่ใช่เลข3นะ
เหรอ อ๋อโอ้ ถนนเลข3เหรอ สวัสดีครับจุดนี้เป็นจุดบริการพักรถ ของกรมทางหลวง สุดยอดมากเลยสวย คุณแม่ไปคอยอยู่ด้านบน เขามีด้านบนให้ด้วย ไหนว่าสวยมาก นะครับ นะจุดพักรถ มุมสวย นะฮะ เขาค้อ นะจุดพักรถเขาค้อก็เป็นจุดส่งเสริมการท่องเที่ยวได้เหมือนกันเนาะ ดู นะฮะ สวย ของอะไรหมวดทางหลวง นะครับเขาค้อ ประมาณนั้นมีบริการห้องน้ำ เนี่ยคุณแม่บอกว่าด้านบนน่ะ สวย อันนี้ก็เป็นทางสวเดินได้แต่เสียดายตรงปากทางขึ้นน่ะ เราลำบากนิดหนึ่ง แต่รถจะขึ้นมาข้างบนนี้เขาก็ปิดเอาไว้ไม่ให้ขึ้น นะ ถ้าเขาไม่ปิดนะ รถขึ้นมาด้านบนนี้ได้เลย แต่ดูวันนี้วันธรรมดา แต่เหตุ ทำไมปิด อุ้ยคุณแม่ไปสำรวจวิวก่อนใครเพื่อนแล้วลงเลย แต่ประตูก็ปิดอ่ะ มันดูล็อกหรือเปล่า ว้าว ก็จัด location ไว้สวย นะ ถ้าไม่ปิดนะแล้วก็ ขับรถขึ้นมาได้เลย นะเสียดายมาก เสียดาย เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อน วันนี้นะให้ เอาแคมป์มากางนอนได้ไหม แต่กางนอนได้ก็สวยดิ โอ้นั่นกอไผ่ลวก สวยมาก สวยนะครับ จุดลงทะเบียนนักท่องเที่ยว นะครับ แล้วก็เป็นภาพรวมลานกางเต็นท์ ว้าว กางเต็นท์ได้กางเต็นท์ได้ นะเห็นไหม ลานกางเต็นท์3ต้อง1 2อยู่แถวนี้ละ ไม่น่าจะไกลอ่ะ ประมาณนั้นเลย ว้าวๆเลยแหละ ต้องมา ติดต่ออย่างไร ข้อปฏิบัติ นะครับ ดื่มไม่ได้ เสียงดังไม่ได้แล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาด แผนที่จุดพักรถ เห็นไหมฮะ ว้าวดู แล้วนี่ทางเข้า แล้วนู่นทางออก ตรงที่เราอยู่ตรงนี้คือลานกางเต็นท์3ลานกางเต็นท์3ก็อยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมฮะ ลานกางเต็นท์3แล้ว นี่ก็ลานกางเต็นท์3โอ้ ส่วน ABC ไม่มีลานกางเต็นท์1เป็นที่เข้าใจ ให้ลงทะเบียนเข้าพักลานกางเต็นท์ นะครับโอ้ผ่าน QR code ทุกคนนะ จำไว้นะโอ้เราต้องไปโหลดสิ่งแบบนี้ นี่ก่อนเข้าพัก ต้องโหลดตัวนี้ นะ QR code ก็อยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ QR code โอเคนะ อ๋อนี่ลงทะเบียน นี่ QR code ลงทะเบียน นะครับ นะแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่1นะ สำนักงาน ทางหลวงที่6เพชรบูรณ์กรมทางหลวง นะนี่ข้อห้ามข้อปฏิบัตินะห้ามอะไรทุกอย่าง พื้นที่สำหรับกางเต็นท์40 เต็นท์เองต่อคืน นะครับมี A10 B15 C ได้15โอเค ประมาณนั้น40นะฮะ มุมสวย มากเลย คุณแม่รอให้บันทึกภาพอยู่มุมนู้นโอ้นี่ อะไรนอจำชื่อเขาไม่ได้ซะแล้ว แต่เขาสวยแท้ ชอบนะ ชอบบรรยากาศ นะจะดีมากเลย นะครับ อันนั้นเลย โอ้คุณแม่ คงชอบอะเพราะลมเย็นๆมา โดยตลอด นะครับ นี่ก็เป็นลานกางเต็นท์ นะตรงนั้นก็ลานกางเต็นท์มันมี3จุดนะ ที่ให้กางได้ นะครับ <coughs> ตอนช่วง ท่องเที่ยวคนเยอะๆเนี่ยคงจองกันเต็มนะ40ที่เองไม่มาก นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลสำหรับท่านที่ชมคลิปนี้ นะฮะจะได้ทราบ ได้จองกันเข้ามา QR code ผ่าน QR code นะครับของกรมทางเนี่ย ว้าวเลยสวยมากเลย นู่นวัดอะไรเนาะ จุดชมวิวลานกลาง อ๋อจุดชมวิวก็ไม่ให้กางเต็นท์ ประมาณนั้นเลย แต่ตรงนี้ก็สวย แม่กำลังใช้สมาธิ ส่งข้อมูลใหญ่เลย ส่งให้ลูกหรือเปล่าเนาะตัดหน้าเราอีกแล้วคุณแม่นี่
ส่งเน็ตไม่ดี
เอาเลยเอาอย่างนั้นหรือ
อากาศดีมากเลยนะ
การดีใช่ไหมจ๊ะ
รถขึ้นมาไม่ใช่เลข3นะ
เหรอ อ๋อโอ้ ถนนเลข3เหรอตรงนู้นมี Wi-Fi มีมุมสวย
อากาศดี
ลมเย็นตลอดนะคุณแม่นะ ดูเสีย โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้อากาศเย็น
ดู บรรยากาศ
อากาศเย็น
เอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เออ หมวกกัญญา
โอ้เอาอีกแล้ว
<laughs> น้องกัญญาคิดถึงน้องกัญญา
มาอีกแล้ว
อืม
ตรงนี้ก็ให้กางเต็นท์ได้นะจ๊ะแต่ต้องลงทะเบียนผ่าน QR code
ตรงเนี้ยเหรอ
จ้า
โอ้ยลมแรง
มีแค่ 40เต็นท์เท่านั้นเองนะ
โอ้
ช้าอดนะ
โอ้ ไว้ปีหน้าแล้ว
โอเคนะครับเป็นเลขอะไรนะ ดูประหนึ่งเหมือนเลข3
อืม
ใช่ไหม
อืม
ตรงไหน ถนน
นี่มันโค้งนี่หลบนี่ไงแล้วก็ไป
ว้า วว้าว เห็นไหมฮะ
บ้านนั้นเด่นเลยนะสีม่วงนะ
ท่านผู้ชมเห็นไหม คุณแม่บอกว่า ไหนล่ะถนน ข้าพเจ้าทำไมข้าพเจ้าไม่เห็นถนน
ไม่เห็นหรอ
ดูสิโอ้นี่เอง ตื้อๆขึ้นไป มันหลุบไปหน่อยนะ
อืมอืมหลบไปหน่อย
แต่ดูแล้วก็คล้ายๆเลข3ก็แล้วกันโอเคถนนเลข3ก็แล้วกัน
สามแบบหลบมุม
3แบบหลบมุม โอเค หลายโค้ง หลายสาม ประมาณนั้นละครับ นะพาท่านชมบรรยากาศ
ห้องน้ำห้องท่าสะอาด
ห้องน้ำดีมากเลย สะอาดดี
ดีบรรยากาศก็ดีนะ
นะ ช่วงนี้เขาปิดไม่ให้รถขึ้นมานะ
อืม
แต่ว่า ถ้าลงทะเบียนมากางเต็นท์เนี่ยเขาจะให้ขึ้นไหม
ฮะ
แล้วเราจะติดต่อใคร สมมตินะ กรมทางสงสัยนั่นแหละมั้งตรงลงทะเบียนนั่นแหละคุยตรงนั้นแหละคงจะได้อยู่
World Wide Web
ข้างบนก็เป็นเสา วิทยุเนาะเสาอากาศ ส่งสัญญาณแต่วัดนี่วัดเขาค้อหรือเปล่าคุณแม่
ไม่รู้
ไม่รู้เลยแต่สวยนะ
แล้วนั่นอะไรข้างล่างอ่ะ
อะไรเนาะ
นู่นอะอะไรเขาค้อ
สวยนะมุมอากาศเย็นสบาย สบายสบาย โอเคนะครับก็ขอแนะนำจุดพักรถ ที่เขาค้อ นะครับ นะฮะสวยงามมากเลยหมวดการทางเขาค้อเนี่ยนะ สุดยอดนะครับ